ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้านบทที่ 3594 3595 บทที่ 3594 ในเวลาเดียวกันอาสนวิหารโอซูเมืองหลวงของยุโรปเหนือเฮเลนาสวมชุดราชินีสีขาวอันศักดิ์สิทธิ์ยืนอยู่ต่อหน้าอาร์คบิชอปภายใต้การเป็นพยานของคนทั้งโลกและเริ่มรับพิธีบรมราชาภิเษกอันศักดิ์สิทธิ์ อาร์คบิชอปผู้เฒ่าได้เชิญเฮเลนาขึ้นยังบัลลังก์ณใจกลางของอาสนวิหารชายหญิงหลายคนสวมเสื้อคลุมพระราชพิธีและถือทายืนอยู่บนเวทีอย่างเป็นระเบียบเจ้าหน้าที่ของราชอาณาจักรนอร์ดิกที่รับผิดชอบบทบาทสำคัญ อย่างคณบดีสำนักพิธีการและรัฐมนตรีในพิธีก็ปรากฏตัวขึ้นบนเวทีด้วยเครื่องแต่งกายอันโอ่อ่าหลังจากที่คนเหล่านี้ขึ้นเวทีแล้วพวกเขายืนอยู่ในสี่ทิศทางตะวันออกตะวันตกใต้และเหนือของอาสนวิหารในเวลานี้ อาร์คบิชอปสวดมนต์พร้อมพระคัมภีร์ในมือต่อมาจึงถามพวกเขาแต่ละคนว่าท่านสุภาพบุรุษฉันอยากจะแนะนำให้คุณรู้จักเฮเลนาอเล็กซานเดอร์อีเลียดราชินีคนใหม่ของเรา จากนี้ไปท่านทั้งหลายจะจงรักภักดีต่อเธอและยินดีรับใช้เธอหรือไม่ ทุกคนพยักหน้าโดยไม่ลังเลและตอบอย่างเคร่งขรึมฉันยินดี อาร์คบิชอปหันกลับมามองที่เฮเลนาซึ่งนั่งอยู่ตรงกลางแล้วเปิดปากถามเธอว่า คุณยินดีที่จะให้คำสัญญาและสาบานว่าคุณจะปกครองอาณาจักรทั้งหมดของราชอาณาจักรนอร์ดิกและราษฎรทั้งปวงบนแผ่นดินขององค์ราชินีหรือไม่เฮเลนาพูดด้วยสีหน้าเคร่งขรึมฉันยินดี อาร์คบิชอปพยักหน้าและถามเธออีกครั้งถ้าอย่างนั้นคุณยินดีที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้กฎหมายและความยุติธรรมถูกบังคับใช้ด้วยความเมตตาในการตัดสินทั้งหมดของคุณหรือไม่เฮเลนาพูดอย่างเคร่งขรึมอีกครั้ง ฉันยินดีอาร์คบิชอปถามว่าคุณยินดีที่จะทำอย่างดีที่สุดเพื่อรักษากฎของพระผู้เป็นเจ้าและคำสอนของพระกิตติคุณหรือไม่ คุณยินดีที่จะทำอย่างดีที่สุดเพื่อรักษาหลักคำสอนที่บัญญัติไว้โดยกฎหมายและอำนาจที่กฎหมายมอบให้อธิการและพระสงฆ์หรือไม่ เฮเลนาโพล่งออกมาโดยไม่ลังเลฉันยินดีที่จะปฏิบัติตามข้อกำหนดข้างต้นทั้งหมดและจะพยายามทำอย่างดีที่สุดเพื่อปฏิบัติตามคำสัญญาทั้งหมดของฉันขอพระเจ้าอวยพรฉัน ต่อมาอาร์คบิชอปจึงสวมมงกุฎอันวิจิตรงดงามบนศีรษะของเธอด้วยตนเองและยื่นคทาที่ทำจากงาของนาวาลมาที่มือของเธอ ในเวลาเดียวกันมีหญิงสาวอีกสี่คนพาดเสื้อคลุมสีทองหรูหราไว้บนบ่าของเธออย่างระมัดระวัง หลังจากเสร็จสิ้นขั้นตอนทั้งหมดนี้ อาร์คบิชอปกล่าวด้วยความเคารพว่า ฝ่าบาทบัดนี้พระองค์ทรงเป็นราชินีองค์ใหม่ของราชอาณาจักรนอร์ดิกแล้ว ขอให้พระเจ้าคุ้มครองพระองค์และขอให้พระเจ้าคุ้มครองชาวนอร์ดิก เสียงปรบมือดังสนั่นภายในอาสนวิหาร จนถึงตอนนี้พิธีราชาภิเษกของเฮเลนาได้สิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการแล้ว ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเธอกลายเป็นราชินีคนใหม่ของยุโรปเหนืออย่างเป็นทางการ และที่ด้านล่างเวที ราชินีผู้เฒ่าผู้ไม่ละความพยายามที่จะส่งเสริมยาเม็ดฟื้นฟูก็ได้อำลาตำแหน่งสมเด็จพระราชินีอย่างเป็นทางการแล้ว เฮเลนาบนเวทีเหมือนพระจันทร์ที่ถูกรายล้อมด้วยดวงดาว ไม่เพียงแต่เปล่งประกาย แต่ยังสวยงามอีกด้วยเธอถือคทาในมือยิ้มอย่างมีศักดิ์ศรีและมีความยิ่งใหญ่ซึ่งไม่สอดคล้องกับอายุในวัย 20 ของเธอ ด้วยการแสดงออกที่สงบเช่นนี้ทำให้เธอได้รับความโปรดปรานจากแทบทุกคน ในเวลานี้เย่เฉินที่นั่งอยู่ในห้องทำงานของซ่งหวั่นถิง หลังจากดูการถ่ายทอดสดทั้งหมดเขายิ้มอย่างรู้เท่าทันและออกจากซอฟต์แวร์ถ่ายทอดสดจากนั้นส่งข้อความถึงเฮเลนาเนื้อหาเรียบง่ายมากมีเพียงสองคำเท่านั้น ยินดีด้วย ในเวลาเดียวกันเขาก็ได้รับข่าวจากไล่ลิ่งหวา ในข่าวไล่ชิงหวากล่าวว่าเขาได้เผยแพร่ข้อมูลของยาเม็ดฟื้นฟูให้กับเพื่อนเก่าบางคนและเหล่าลูกค้ารายใหญ่ที่เคยร่วมงานด้วย ตอนนี้ข้อมูลเกี่ยวกับยาเม็ดฟื้นฟูได้เริ่มแพร่กระจายไปในแวดวงชนชั้นนำของสหรัฐอเมริกาและรอการหมักให้ได้ที่ เย่เฉินตอบด้วยข้อความขอบคุณสั้นๆทันทีที่ข้อความถูกส่งออกไปเขาก็ได้รับข้อความจากเฮเลนา ถามเขาว่า คุณเย่การแสดงออกของฉันใช้ได้ไหม เย่เฉินตอบว่า การแสดงออกนั้นสมบูรณ์แบบ เฮเลนาถามอีกครั้ง คุณเห็นเข็มกลัดของฉันไหม เย่เฉินตอบกลับ เห็นแล้วสวยมาก เฮเลนาตอบว่า เข็มกลัดนี้คุณยายของฉันเป็นคนมอบให้ บังเอิญเป็นรูปใบไม้ที่เข้ากับนามสกุลของคุณ สำหรับตัวอักษรด้านบนฉันใช้เพชรชิ้นเล็กๆติดมันเองกับมือ บทที่ 3595 เย่เฉินตอบกลับว่า ขอบคุณสำหรับความใส่ใจของคุณ หลังจากนั้นเย่เฉินจึงเบี่ยงเบนหัวข้อถามเธอว่า พิธีบรมราชาภิเษกของคุณสิ้นสุดลงแล้วเหรอ เฮเลนากล่าวว่า ยังเลยเร็วๆนี้จะมีงานเลี้ยงแต่งานเลี้ยงไม่เปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าชม และสื่อจะไม่มีการถ่ายทอดสด แล้วเฮเลนาก็ส่งข้อความมาอีกว่า ใช่แล้วคุณเย่ คุณย่าได้ส่งเสริมยาเม็ดฟื้นฟูในหมู่แขกแล้ว พวกเขากระตือรือร้นมากและดูเหมือนจะมีความกระหายต่อยาเม็ดฟื้นฟูเป็นอย่างมาก เย่เฉินยิ้มอย่างรู้เท่าทันสิ่งที่เขาต้องการคือผลลัพธ์นี้ ครั้งนี้จะเป็นการตัดกุ้ยช่ายในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน และเศรษฐีชาวยุโรปและอเมริกาก็เป็นวัตถุดิบที่ดีที่สุดตราบใดที่มีการเผยแพร่และดึงดูดพวกเขามายังหวาเซี่ย ถึงตอนนั้นพวกเขาจะยอมทุ่มเงินอย่างมหาศาลเพื่อประมูลยาเม็ดฟื้นฟู เย่เฉินและเฮเลนาพูดคุยกันอีกสองสามคำบนวีแชท จากนั้นเฮเลนาจึงไปร่วมงานเลี้ยง และเมื่อเย่เฉินเห็นว่าตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงเย็นแล้ว จึงพูดกับซ่งหวั่นถิงและเฉินเจ๋อไข่ว่า การส่งเสริมยาเม็ดฟื้นฟูในต่างประเทศได้เริ่มขึ้นแล้ว เชื่อว่าในอีกไม่ช้าจะมีคนมากมายค้นหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับยาเม็ดฟื้นฟูอย่างบ้าคลั่ง ก่อนที่พวกคุณจะเตรียมเอกสารส่งเสริมการขายอย่างเป็นทางการ สำหรับการประมูลเรื่องนี้ควรเก็บเป็นความลับให้มากที่สุดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแทรกแซงก่อนเวลาอันควร ซ่งหวั่นถิงและเฉินเจ๋อไข่รับคำอย่างรวดเร็ว เย่เฉินพูดกับทั้งสองคนอีกครั้ง ช่วงนี้ฉันยังมีเรื่องอื่นที่ต้องทำ สำหรับเรื่องการประมูลคงต้องเหนื่อยพวกคุณสองคนช่วยกันผลักดันให้เร็วที่สุด ซ่งหวั่นถิงรีบพูด อาจารย์เย่วางใจได้หวั่นถิงจะทุ่มเทอย่างสุดความสามารถ เมื่อเห็นว่าเย่เฉินกำลังจะจากไป เฉินเจ๋อข่ายจึงเปิดปากถาม นายน้อยคุณจะไปไหน ฉันจะไปส่งคุณ เย่เฉินนบยักหน้าเล็กน้อยและพูดว่า ตกลง พูดแล้วเขาก็พูดกับซ่งหวั่นถิงว่า หวั่นถิงพวกเราไปก่อนมีเรื่องอะไรก็โทรมา ตกลงอาจารย์เย่ฉันจะไปส่งคุณ หลังจากขึ้นรถของเฉินเจ๋อข่ายแล้ว เย่เฉินก็พูดกับเขาว่า เหล่าเฉินคุณไปส่งฉันที่บ้าน ตกลงนายน้อย เฉินเจ๋อข่ายขับรถออกจากกลุ่มซ่ง เย่เฉินนึกถึงเรื่องของวางว่านหลงได้ จึงพูดกับเฉินเจ๋อข่าย เหล่าเฉิน คืนพรุ่งนี้ให้เครื่องบินคองคอร์ดมารอที่นี่ ฉันวางแผนจะไปตะวันออกกลาง เฉินเจ๋อข่ายถามอย่างเร่งรีบ นายน้อยเกี่ยวกับนักโทษของวางว่านหลงและเรื่องฐานทัพใช่หรือไม่ ใช่ เย่เฉินนบยักหน้าและพูดว่า แค่การเปิดปากคุยเรื่องการจับตัวนักโทษและที่ดิน อีกฝ่ายคงไม่ยอมง่ายๆอย่างแน่นอน รายละเอียดจำนวนมากเหล่านี้ต้องได้รับการไกล่เกลี่ยแบบเห็นหน้ากัน เฉินเจ๋อข่ายกล่าวโว้ ถ้าอย่างนั้นฉันจะไปที่นั่นกับคุณ ไม่ต้องหรอก เย่เฉินเตือน การเจรจาควรจะเป็นไปอย่างรวดเร็ว ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงเพื่อบินไปที่นั่น หลังจากพูดคุย2-3 ชั่วโมงแล้วก็บินกลับในอีกไม่กี่ชั่วโมง สามารถไปกลับได้ภายในวันเดียวดังนั้นคุณจึงไม่ต้องติดตามฉันไป ในช่วงเวลานี้คุณควรจะมีสมาธิกับการจัดงานประมูล กลับไปวันนี้ก็จัดการปิดรับจองห้องพักทั้งหมดจนถึงสิ้นเดือนนี้ สำหรับห้องพักที่ถูกจองเอาไว้จะได้รับการคืนเงิน2 เท่า จากนั้นคุณจะเริ่มเตรียมจัดสถานที่ ในเวลานั้นงานด้านรักษาความปลอดภัยในสถานที่จัดงานและการตรวจสอบความปลอดภัยจะต้องแน่ใจได้ว่าดำเนินการเป็นอย่างดี ในวันประมูลห้ามไม่ให้ใครอื่นเข้ามานอกจากแขก และไม่มีใครได้รับอนุญาตให้นำกล้องเข้าไปในห้องประมูล ตรวจสอบให้แน่ใจว่าการประมูลที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ต้องทำให้รู้สึกถึงความลึกลับ สำหรับกลุ่มเศรษฐีชั้นนำของโลกส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบแสดงตัวให้ใครเห็น ยกเว้นพวกสมองไม่ดีที่ชอบอยู่ข้างนอกตลอดทั้งวัน แม้ว่าพวกเขาจะเข้าร่วมในการประมูลเพื่อประมูลของสะสมที่มีมูลค่าหลายร้อยล้านดอลลาร์ แต่ก็ไม่เคยเปิดเผยตัวตนและพวกเขาล้วนเข้าร่วมการประมูลโดยการประมูลราคาผ่านทางโทรศัพท์ นอกจากโรงประมูลที่รู้ว่าเขาเป็นใคร คนอื่นๆจะไม่มีใครรู้เป็นเพราะการปกป้องที่ดีเยี่ยม เหล่าผู้มั่งคั่งจึงกระตือรือร้นที่จะซื้อของสะสมในการประมูลชั้นนำเหล่านั้น เพื่อเสริมสร้างความขาดแคลนของยาเม็ดฟื้นฟูในครั้งนี้ เย่เฉินจึงขอให้ทุกคนซื้อยาเหล่านี้ด้วยตนเองและใช้ยาณลานประมูลทันที เพื่อขจัดการประมูลพร็อกซี่ การประมูลด้วยการโทรหรือส่งอีเมลการประมูลสูงสุดของเขาไปที่บ้านก่อนที่การประมูลจะเริ่มขึ้น และพฤติกรรมการขายต่อดังนั้นเขาจำเป็นต้องทำงานของคนรวยพวกนี้ให้ดี ไม่เช่นนั้นจะทำให้พวกเขาได้รับประสบการณ์การซื้อที่แย่มาก แน่นอนว่ามันเป็นการตัดกุ้ยช่าย แต่ในขณะที่ตัดกุ้ยช่ายก็ยังทำให้กุ้ยช่ายรู้สึกเหมือนได้อยู่ที่บ้าน